สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวการเมืองวันนี้ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะคะ เป็นนักข่าวที่จะมาร่วมวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองที่กำลังเข้มข้นขึ้นทุกวันเลย แม้ว่าจะยังไม่มีการประกาศวันเลือกตั้งออกมาเป็นทางการ แต่ว่าความเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคการเมืองนี่โหน่าจับตามากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน สอง ประเด็นใหญ่ๆ ค่ะ คือการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของกลุ่มการเมืองที่ชื่อว่าสามมิตร และยุทธศาสตร์ที่แต่ละพรรคใหญ่กำลังวางหมากสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้า ก่อนจะไปเริ่มวิเคราะห์กันนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องสรุปข่าวการเมืองวันนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแล้วก็เจาะลึกค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่า ภาพที่ออกมาเป็นข่าวนี้สร้างความฮือฮามาก ภาพของคุณสมศักดิ์เทพสุทินลงพื้นที่ที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็มีคุณอนุชานาคาศัยนั่งอยู่ข้างๆ
ใช่ครับ ภาพนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ แต่มันเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่เอ่อชัดเจนมากๆ เป็นสัญญาณถึงการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งของกลุ่มที่เรียกว่าสามมิตรครับ
ค่ะ พอพูดถึงสามมิตร หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่บางคนอาจจะยังไม่เคลียร์ว่า พวกเขาคือใครกันแน่คะ
ครับ กลุ่มนี้ก็คือการรวมตัวของ สาม แกนนำหลักๆ เลย หนึ่ง คือคุณสุริยะจึงมารุ่งเรืองกิจ สอง คือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน และ สาม ก็คือคุณอนุชานาคาศัย ที่สร้างชื่อมากๆเลยก็คือภารกิจตอนก่อนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อ๋อ ตอนนั้นที่เป็นหัวหอกดึงตัวสสจากพรรคต่างๆ โดยเฉพาะจากเพื่อไทยไปตั้งพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือผลงานสร้างชื่อของเขาเลย
งั้นเรามาเจาะลึกบทบาทของแต่ละคนกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากคนแรกเลย คุณสมศักดิ์เทพสุทิน ได้ฉายาว่าผู้หยั่งรู้ดินฟ้าอากาศ แล้วก็มีสถิติที่น่าทึ่งมาก คือเป็นรัฐมนตรีมาแล้ว สิบหก ครั้ง แล้วก็ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลยตลอดชีวิตการเมือง
ครับ สถิตินี้น่าทึ่งจริง ๆ มันบอกว่าคุณค่าของเขาในโลกการเมืองมันมันมากกว่าแค่จำนวนสสที่คุมอยู่ แต่มันคือความสามารถในการอ่านเกมการเมืองที่เฉียบขาดมาก เขารู้ว่าลมจะพัดไปทางไหน แล้วก็วางตำแหน่งตัวเองให้อยู่ในฝั่งรัฐบาลได้เสมอ
กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความแน่นอนไปแล้ว
ใช่ครับ จนกลายเป็นเหมือนตัวกลางที่ทุกขั้วอำนาจมองว่า อืม ถ้าอยากให้การจัดตั้งรัฐบาลราบรื่น ก็ต้องมีคนนี้อยู่ในทีม
ในข้อมูลมีเกร็ดเล็กๆ น่าสนใจด้วยนะคะ เรื่องที่เขาตั้งร้านอาหารชื่อกลิ่นเส้น
อ๋อครับ เพื่อแก้เคล็ดคำว่าเกาเหลาที่แปลว่าขัดแย้งกัน
ใช่ค่ะ
นั่นเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ มันคือการส่งสัญญาณทางการเมืองที่แยบยลมาก คือบอกทุกคนว่าผมเป็นคนประสานงานนะ ไม่ใช่คนสร้างความขัดแย้ง ซึ่งทักษะนี้แหละครับ ที่เป็นหัวใจในบทบาทมันสมองของกลุ่ม
พอมีมันสมองแล้วก็ต้องมีทัพสักกร ซึ่งก็นำมาสู่คนที่สอง คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ที่เรียกว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยง
ชัดเจนที่สุดเลยครับ ดูจากตำแหน่งล่าสุดที่เขาได้รับในพรรคเพื่อไทย คือการเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งของพรรค
การให้คุมการเลือกตั้งนี่ก็เท่ากับให้คุมเงินทั้งหมดเลยสิคะ
ถูกต้องครับ คือมอบอำนาจในการบริหารจัดการทรัพยากรทั้งหมดให้เลย ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณคนหรือ connection ต่างๆ เป็นการบอกว่าพรรคไว้วางใจให้เขาเป็นผู้จัดการเงินทุนหลักในการสู้ศึกครั้งนี้
แล้วก็ไม่ใช่แค่รุ่นของเขาคนเดียวด้วยนะคะ เหมือนมีการส่งไม้ต่อให้หลานชาย คุณพงกวินจุงรุ่งเรืองกิจด้วย
ครับ การที่คุณพงษ์กวินก้าวขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีแล้วก็รองหัวหน้าพรรค มันคือการวางรากฐานอำนาจสำหรับอนาคต เป็นการบอกว่าอิทธิพลของตระกูลนี้จะยังคงอยู่ต่อไปอีกนานเลยครับ
ค่ะ เรามีนักวางแผน มีแหล่งทุนแล้ว จิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย คุณอนุชานาคาศัยหรือเสี่ยแฮงที่เป็นเหมือนหน่วยรบภาคสนาม
ถ้าคุณสมศักดิ์เป็นคนบัญชาการในห้องแอร์ คุณอนุชาก็คือคนที่คุมกำลังอยู่หน้างานเลยครับ เขาโตมากับคุณสมศักดิ์รู้มือกันดีมาก แล้วก็สร้างฐานที่มั่นของตัวเองจนเป็นบ้านใหญ่ชัยนาทได้สำเร็จ แต่ที่น่าสนใจคือพลังต่อรองส่วนตัวของเขานี่สูงมาก
สูงขนาดไหนพอมีจะมีตัวอย่างไหมคะ
ได้ไปพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีสสแค่ สามสิบหก คน
อืม ซึ่งอำนาจต่อรองน่าจะน้อยมาก
ใช่ครับ แต่เขากลับเจรจาจนได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรมาได้สำเร็จ นี่คือบทพิสูจน์เลยว่าบารมีส่วนตัวและก็ความสามารถในการเดียวของเขานี่ไม่ธรรมดาจริง
พอเห็นภาพทั้ง สาม คนแล้วคำถามสำคัญก็คือทำไมต้องกลับมาที่พรรคเพื่อไทยตอนนี้ล่ะคะ จังหวะเวลานี้มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษ
จังหวะเวลานี้คือหัวใจของเรื่องเลยครับ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยกำลังเจอปัญหาที่เรียกว่าเลือดไหล
คือการสูญเสียสสแล้วก็บ้านใหญ่ไปให้พรรคคู่แข่ง
ใช่ครับ โดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยที่ดึงตัวไปเยอะมาก สถานการณ์แบบนี้มันกัดกร่อนทั้งฐานเสียงแล้วก็ขวัญกำลังใจของคนในพรรค
การกลับมาของสามมิตรก็เลยเหมือนเป็นทีมแพทย์ฉุกเฉินที่เข้ามาห้ามเลือด
และฟื้นฟูขวัญกำลังใจ ส่งสัญญาณว่าแม่ทัพกลับมาแล้ว สอง. คือเสริมทัพ ดึงเครือข่ายของตัวเองกลับมา ทั้งสุโขทัย ชัยนาท แล้วก็พันธมิตรเก่าอย่างกำแพงเพชร และ สาม. ซึ่งเป็นงานที่เขาถนัดที่สุด คือการเตรียมทีมเจรจาเพื่อจัดตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คือภาพลักษณ์ของกลุ่มสามมิตรที่เป็นนักการเมืองแบบดั้งเดิม เน้นบ้านใหญ่ มันดูจะขัดกับแคนดิเดตนายกคนใหม่ของพรรคอย่าง ดรยศชนันวงศ์สวัสดิ์ที่ภาพลักษณ์ทันสมัยมาก เน้นเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ
นี่คือจุดที่เกมการเมืองมันซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ คือข้อมูลวงในบอกว่ากลุ่มสามมิตรเนี่ยแหละครับ ที่เป็นคนผลักดันการเปิดตัวคุณยศชนัน
เอ้าเหรอคะ นึกว่าจะขัดกันซะอีก
พวกเขามองว่านี่ไม่ใช่ความขัดแย้งครับ แต่เป็นยุทธศาสตร์ผสมผสาน
ผสมผสานยังไงคะ ในเมื่อดูเหมือนมาจากคนละโลกเลย
คือเขาจะใช้คุณยศชนันเป็นเหมือนจุดขายใหม่ของพรรค เป็นตัวแทนโลกอนาคต เพื่อไปดึงคะแนนจากคนรุ่นใหม่ คนเมือง
อ่าฮะ
แล้วให้ว่าที่ผู้สมัครสสเนี่ยนำวิสัยทัศน์เรื่อง เอ ไอ ไปหาเสียง แต่ในขณะเดียวกัน เบื้องหลังฉากนั้น กลุ่มสามมิตรก็จะใช้เครือข่ายบ้านใหญ่และการเมืองแบบดั้งเดิมที่เขาเชี่ยวชาญ ในการจัดตั้งแล้วก็คุมพื้นที่เพื่อการันตีคะแนนเสียง
อ๋อ ก็คือใช้ทัพอากาศที่ทันสมัย คู่กับทัพบกที่เก๋าเกม
ใช่เลยครับ เป็นการแบ่งงานกันทำที่ชัดเจนมาก
แล้วแบบนี้พรรคเพื่อไทยเขามีแผนสำรองไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้แลนด์สไลด์อย่างที่หวัง
มีครับ แล้วก็เป็นแผนที่แยบยลมากด้วย คือเขาประเมินว่าต่อให้ผลเลือกตั้งออกมาได้แค่อันดับ สาม
อันดับสามเหรอคะ
ครับ พรรคก็ยังมีโอกาสสูงมากที่จะได้ร่วมรัฐบาล
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ปกติพรรคอันดับสามไม่น่าจะมีอำนาจต่อรองสูงขนาดนั้น
เพราะเขาประเมินว่าพรรคที่คาดว่าจะเป็นอันดับ หนึ่ง กับ สอง คือพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย มีความขัดแย้งกันสูงมาก
จับมือกันได้ยาก
ใช่ครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจับมือกันตั้งรัฐบาล สถานการณ์แบบนี้จะทำให้พรรคอันดับ สาม กลายเป็น Kingmaker
ตัวแปรชี้ขาดเลย
ถูกต้องครับ แล้วสนามเจรจาต่อรองในสถานการณ์แบบนี้แหละ คือสนามที่กลุ่มสามมิตรเก่งที่สุดในประเทศแล้ว
โห นี่คือการวางหมากที่มองข้ามช็อตไปถึงเกมหลังเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาเปลี่ยนมุมดูพรรคคู่แข่งสำคัญบ้างดีกว่าค่ะ อย่างพรรคประชาชนเขาก็มีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเหมือนกัน
ครับพรรคประชาชนนี่เดินเกมต่างออกไปเลย
ใช่ค่ะ คือการเปิดตัวทีมรองนายกรัฐมนตรีล่วงหน้า มีทั้งคุณพิจารณ์ คุณสิริกัญญา คุณวีรยุทธ์ แล้วก็คุณเดชรัตน์ นี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ครับ มันคือการปรับยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เลยนะ คือพอเสียคุณพิธาไปซึ่งเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดคะแนนนิยมส่วนบุคคล พรรคก็เลยต้องเปลี่ยนจุดขายจากเดิมที่พึ่งพาเสน่ห์ผู้นำคนเดียว มาเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในภาพรวมของพรรคแทน
เป็นการบอกว่าเราไม่ได้มีดีแค่คนเดียว แต่เรามีทีมที่พร้อมทำงาน
ถูกต้องครับ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือการไปดึงบ้านใหญ่อย่างคุณทัศนีบุรณปกรณ์ที่เชียงใหม่เข้ามาเสริมทัพ
อ๋อ เป็นการอุดช่องโหว่ของตัวเอง
ใช่เลยครับ คือจากเดิมที่อาจจะถูกมองว่าเก่งแต่เกมกระแสในโลกออนไลน์ ตอนนี้ก็คือมาเสริมทัพภาคพื้นดินให้แข็งแกร่งขึ้น
ในขณะที่พรรคประชาชนสร้างทีมเพื่อไทย กลับสาดสปอตไลท์ไปคุณยศชนันคนเดียว ซึ่งก็มีความท้าทายที่เรียกว่า Technocrats Dilemma
ครับ Technocrat Dilemma หรือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของ Technocrat คือเรามีผู้เชี่ยวชาญที่เก่งมาก มีความรู้ลึกซึ้ง แต่ความท้าทายมันอยู่ที่การสื่อสารครับ
การสื่อสารเหรอคะ
ครับ คือจะทำยังไงให้เรื่องที่ซับซ้อนอย่างเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องเทคโนโลยี กลายเป็นเรื่องเล่าที่เรียบง่าย จับใจ แล้วก็เข้าถึงหัวใจของประชาชนทั่วไปให้ได้
หมายความว่าบททดสอบสำคัญของเขาคือการก้าวข้ามจากการเป็นผู้เชี่ยวชาญ ไปสู่การเป็นผู้นำที่สื่อสารกับมวลชนได้
ถูกต้องเลยครับ เขาต้องเปลี่ยนข้อมูลตัวเลขที่ซับซ้อน ให้กลายเป็นความหวังที่คนธรรมดาสัมผัสได้ ซึ่งเป็นคนละทักษะกับการเป็นนักวิชาการเลย
เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากจริง ๆ ค่ะ แล้วอีกพรรคหนึ่งล่ะคะพรรคภูมิใจไทยมีคำให้สัมภาษณ์ของหัวหน้าพรรคที่พูดติดตลกว่า หาแคนดิเดตนายกอีกสองคนได้ยาก
ครับ เรื่องนี้ดูเผินๆเหมือนเป็นมุกตลก แต่ในทางการเมืองแล้วมันอาจจะซ่อนความจริงบางอย่างเอาไว้ การที่หัวหน้าพรรคยอมรับไกลๆว่าหาตัวคนระดับแม่เหล็กมาร่วมทีมได้ยาก มันอาจจะสะท้อนว่าพันธมิตรทางการเมืองคนอื่นๆ เขากำลังแทงกักอยู่
แทงกัก หมายถึงว่ากำลังรอดูสถานการณ์ก่อนยังไม่ตัดสินใจเลือกข้าง
ประมาณนั้นเลยครับ คือรอดูทิศทางลมให้ชัดเจนกว่านี้ก่อน ค่อยตัดสินใจ มันแสดงให้เห็นว่าสมการอำนาจตอนนี้ยังไม่นิ่งเลยครับ
แล้วดูเหมือนว่าปัญหาการหาคนมาลงสมัครมันไม่ได้มีแค่เรื่องบารมีนะคะ แต่มีเรื่องกับดักที่มองไม่เห็น ที่อาจจะเป็นระเบิดเวลาสำหรับทุกพรรคเลย
เรื่องนี้น่ากลัวมากกับสำหรับคนการเมือง คือเรื่องคุณสมบัติตามกฎหมายเลือกตั้งที่บอกว่าคนที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
ค่ะ
จะถูกตัดสิทธิ์ในการลงสมัครสสครั้งถัดไป แล้วที่สำคัญคือมันนับรวมการเลือกตั้งท้องถิ่นด้วย
จก็อาจจะทำให้หมดสิทธิ์ลงสมัครสสได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ มันรุนแรงขนาดนั้นเลย ในข้อมูลบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เจอไปแล้วอย่างน้อยสองรายที่ต้องถอนตัว
โห นี่มันระเบิดเวลาของจริงเลยนะ
ครับ หมายความว่าทุกพรรคตอนนี้ต้องกลับไปตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครของตัวเองอย่างละเอียดที่สุดเลย ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องมาสลับตัวกันวุ่นวายในนาทีสุดท้าย
เป็นความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่จริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วมันก็แสดงให้เห็นว่าในเกมการเมืองรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆที่คนมองข้าม สามารถพลิกเกมได้เสมอ
พอเราได้เจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว ก็ทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะ ทั้งการกลับมาของสามมิตร ยุทธศาสตร์ของพรรคประชาชน แล้วก็กับดักเรื่องคุณสมบัติที่ทุกพรรคต้องระวัง
ครับ มันทำให้เห็นว่าเบื้องหลังข่าวรายวัน มันมีเกมการวางแผนที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่เสมอ
ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ยังคาใจอยู่เลยค่ะ เราย้ำกันมาตลอดว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลยคำถามที่น่าคิดก็คือ การที่กลุ่มสามมิตรกลับมาที่พรรคเพื่อไทยครั้งนี้ เป็นเพราะว่าพวกเขามั่นใจว่าเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาลแน่ ๆ หรือว่า การมีพวกเขาอยู่ต่างหากคือใบรับประกันที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยได้ร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอน ไม่ว่าผลเลือกตั้งจะออกมาเป็นที่เท่าไหร่ก็ตาม มันเป็นการทำนายอนาคตหรือการสร้างอนาคตกันแน่คะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการวิเคราะห์ที่เจาะลึกมากค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปข่าวการเมืองวันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ